สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ สุดยอดในความหายาก ผ้ายันต์พรหมสีหน้านะครับ ขนาดเท่ากับผ้าเช็ดหน้าของหลวงปู่เม้า พระวิริโย วัดสี่เหลี่ยมสร้างปี 2517 นี่ถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมเลยนะครับ ผมเล่นพระมาเพิ่งได้ผืนที่สองในชีวิตนะครับ มูลค่าเล่นหาเปลี่ยนมือกันนะครับ แบบลับๆ ผมเห็นขายกันอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ เปลี่ยนมือแบบลับๆนะครับ นี่คือผ้ายันต์พรหมสีหน้าของหลวงปู่เม้านะครับ นี่ครับ พระวิริโยนะครับ นี่วัดสี่เหลี่ยม ตำบลตะเป๊กนี่เห็นไหมครับ ยังเป็นอำเภอนางรองอยู่นะ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพราะสมัยนั้นขึ้นตรงกับอำเภอนางรอง เพิ่งแยกอำเภอไปเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติตอนหลังนะครับ ตอนหลังนี่ครับนี่ผ้ายันต์พรหมสีหน้า นี่ขนาดเล็กครับ เท่ากับผ้าเช็ดหน้า นี่ครับ เป็นผ้าเหมือนเขาเรียกว่า มีลักษณะแบบเหมือนจีวรแต่ไม่ใช่จีวรนะครับ แต่ผืนนี้พิเศษนะครับ ผืนนี้พิเศษนะครับ นี่ครับ มีคราบน้ำหมากด้วย นี่ครับ คราบน้ำหมากนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ บอกว่าได้จากมือหลวงปู่เลยนะครับ ได้จากมือหลวงปู่นะครับ แล้วตอนที่หลวงปู่จะยื่นให้นะครับ ท่านเอาไปเช็ดนะครับ เช็ดปากเช็ดน้ำหมากนะครับ แล้วก็ยื่นให้นะครับ ยื่นให้นะครับ เจ้าของเก่าเป็นของคนนางรองนะครับ คนนางรองสมัยก่อนเขาไปทำบุญนะครับ เช็ดปากแล้วก็ยื่นให้นี่ครับ แล้วผมก็ได้ไปขอแบ่งบูชามาต่อครับ แบบนี้หายากมากครับ นับคนมีได้นะครับ นี่ สายหลวงปู่เม้านะครับ วัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นหนุมานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุมานนะหรือวัตถุมงคลนะครับ รุ่นอื่น ให้นึกถึงผมได้นะครับ นี่หนึ่งไอเทมนี่ครับ ตุ้งติ้งหลวงปู่เม้าปี 18นี่ตุ้งติ้งหลวงปู่เม้าปี 18นะครับ1ใน 10ของวงการเหมือนกันนะครับ1ใน 10ของวงการนะนี่ของหายากครับ ตุ้งติ้งก็ทำมาจากเหรียญมหานิยมนี่แหละครับนะเขาก็มาฉลุนะครับฉลุเราแต่ด้านหน้านะครับเรามาทำเป็นตุ้งติ้งให้กรรมการนะครับแจกกรรมการพบเจอประมาณ10นะครับ